กับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับพูดถึงคุณค่าของสายรถไฟกรุงเทพไว้2ประการและยังขาดอีก1ประการนะก็คือประการที่3เนี่ยนะครับก็คือคุณค่าในฐานะที่ยังเป็นสายรถไฟในการขนส่งมวลชนยังรับใช้การค,าคมขนส่งจนถึงปัจจุบันเป็นศูนย์รวมการคมนาคมชานเมืองและก็ภูมิภาคนะตอนนี้ดรประพัฒย์ยังกล่าวว่าถ้าสายรถไฟกรุงเทพยังถูกใช้งานอยู่ ทั้ง3ข้อนี้เนี่ยจะทําให้เป็นหัวลําโพงที่ที่เอ่อเป็นหัวลําโพงเป็นมิวเซียมที่มีชีวิตนะฮะก็เป็นทั้งใช้งานอยู่ด้วยแล้วก็เอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์ไปในตัวด้วยนะเอ่ดอดรชาตีแล้วก็ดกรประพัเนี่ยได้ยกตัวอย่างการพัฒนาสถานีรถไฟในต่างประเทศทั้งที่ยังใช้งานอยู่แล้วก็เลิกใช้งานแล้วมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งสถานีรถไฟในญี่ปุ่นฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกา ซึ่งแต่ละสถานีเนี่ยมีแนวทางการพัฒนาแตกต่างกันแต่การพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยสอดคล้องสอดรับกับบริบทและก็ความต้องการของแต่ละท้องที่ซึ่งวิทยากรตรงนี้เนี่ยก็ได้เขาก็ได้เหมือนกับว่าชี้แนะแนวทางและก็ประโยชน์การพัฒนาสายรถไฟต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยนะสามารถนามาเป็นโมเดลมาปรับใช้กับบ้านเราได้ด้วยนะครับซึ่งเนี่ยผมดูรายการหรือดูข่าวมาเร็วๆนี้นะ เขาบอกว่ารถทางรถไฟเนี่ยเขากําลังสร้างมันทะลุไปได้หลายประเทศเลยนะนะเข้าเข้าลาวเข้าจีนไปรัเสเซียอ้อมเนี่ยจากจากบ้านเราเนี่ยจากเมืองไทยเนี่ยทุกท่าในอนาคตต่อไปานนั่งรถไฟแทบจะเที่ยวได้ต่างประเทศเลยนะครับแต่รายละเอียดจำไม่ได้นะแต่องไปติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการนํามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ